สวัสดีครับ กู๊ดนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวพัทยากลางนะครับ เรากำลังจะไป เรากำลังจะไปกินเนื้อย่างกันนะครับ
ที่นี่คือเมืองพัทยา และเส้นทางนี้คือเส้นทางลัดที่ชุมชนแห่งนี้ ใช้สัญจรไปมารวมไปถึงผู้พิการที่นั่งวีลแชร์ ก็ใช้สัญจรด้วยเช่นกัน
ข้างหน้านี่คืออุ้ยนะครับ แล้วก็พี่ชายพี่ใหญ่ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นพัทยา สวัสดีครับ
Like a slim night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you. But don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me
พี่ใหญ่ระยะทางประมาณกี่กิโลอ่ะ น่าจะโลสองโลครับ ไม่เกินสองกิโลนะครับ เจ้าถิ่นบอกไว้ นี่แบตหมดนี่ก็แย่กันทั้งหมดนี่แหละ พ่วงกันไป ที่นี่จะมีผู้พิการคนที่ใช้วีลแชร์ค่อนข้างเยอะครับ เรียกได้ว่าเมืองอาณาจักรของวีลแชร์ก็ว่าได้ คนแถวนี้เขาเห็นกันจนชินตาแล้วครับ
น้อง
แซงแซงแล้วแรงไม่พอ
สิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อผมยังเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยา ผมเคยใช้เส้นทางแห่งนี้สัญจรไปมาแทบทุกวัน ทำให้ผมคิดถึงความหลังและความทรงจำที่ดี
Want to talk, a dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight.
ไปเลยพี่ อ๋อ เดี๋ยวจะข้ามฝั่งนะครับ ขอบคุณครับพี่ เห็นไหมครับคนที่นี่เขาใจดี <laughs> เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนท่าลากจูงกันนิดนึง สังเกตเห็นไหมครับ ก็จะมีทางให้วีลแชร์ไปได้นะครับ ถนนอาจจะแคบนิดนึงนะครับ แต่ก็ค่อยๆไปเนาะจุดที่เราจะไปประมาณไม่เกินสองกิโลนะ ประมาณเกือบเกือบสองกิโล เป็นร้านอาหารปิ้งย่างเนาะโอเค Thank you.
กลัวรถนี่กลัวคนอ่ะไปเกาะรถพี่ใหญ่แล้วรถเข็นมาอยู่ข้างหลัง
ตรงเลย ตรงนี้เลยใช่ไหมเอ้ยขึ้นมาละ ถึงร้านแล้วนะครับ
เราใช้เวลาแห่งความคิดถึง พูดคุย ถามไถ่ตามประสาพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนาน และนี่คืออีกช่วงเวลาที่เราควรจะจำมันไว้
พูดว่านี่อร่อย แต่ต้องใส่มะนาว เอาไหมมะนาว ตักยังไงได้
เออเปล่า เผื่อด้วยนะ แกสั่ง
สมาชิกใหม่มาเพิ่มสองคนนะครับ สุภาพสตรีเดี๋ยวพี่ใหญ่ไปดูแลให้ ว่าจะกินสวัสดีครับ ว่าจะกินเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
สวัสดีดีดี บอกหวัดดีใหม่สิ
หวัดดีหวัดดีสวยๆได้หวัดดีสวยๆเลยเหรอแล้วแล้ว
บัว
เขินเขินเขิน
สวัสดีแล้ว
เออ
ต้องเซ็นเซอร์หนาเด้อ
เออ
ต้องต้องเบอร์หนาน้ำเด้อ
ใช่เขาก็อยากดูหน้าทั้งนั้นแหละ แล้วเก๋ไปไหนนะเมื่อวาน
เก๋อิ่มแล้วจ้า เก๋แล้วไม่ค่อยมากหรอก
เขาเพิ่งมาเลี้ยง
ว้า อ๋อ
เขาเพิ่งมาเลี้ยงลูกใช่ไหม
ตาก็ไม่ถ่ายถ่ายแต่ปากกับจมูก
เออ
หน้าก็
เดี๋ยวนี่บอดีดี ดีหน่อย
ถ่ายตาหลานดีกว่านะโกง
เดี๋ยวสิเทียบแน่บ้าง อุ้ย
กระบี่มือหนึ่ง
เดี๋ยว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  นี่คือกระเทียมนะเนี่ย เอาไป อืมแซ่บ
<laughs>
ไหนไหนไหนใช้นิ้วไหนอ่ะ
เออ
อ๋อ นิ้วนาง อืม
หนึ่งภาพถ่ายในค่ำคืนนี้ เป็นสิ่งเดียวที่บอกเราได้ว่า เรายังรักและคิดถึงกันเสมอ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดี
ค่ำคืนนี้ก็ ก็คงจบแค่นี้นะครับ ก็คือกลับ กลับที่พักกัน เดินทางกลับแล้วนะครับ
ลงเนินแล้วเราแซงได้
โอ้แซงแล้วแซงแล้ว โอเคครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ติดตาม